หนึ่ง
เห็ดระโงกจ้า
ละโงกสีแดง
ระโงกสีเหลืองจ้า
น้องหนึ่งจำผิดครับเก็บมาหลายดอกอยู่ครับ
จ้า <laughs>
ตูมที่สมบูรณ์แบบเพิ่นนั่นน้องหนึ่ง
จ้า งามงามจ้างามงาม
นี่อีกน้องหนึ่ง
จ้า
จุ่มนี่คืองามแต่น้องหนึ่ง
นี่รวดเดียวเลยจ้า
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีไปยังผู้เขามารับชมทุกๆท่านนะครับเนาะวันนี้ก็พอกับบ้านวินกับน้องหนึ่งในเช้าวันที่ใดมื้อนี้
มื้อนี้วันพุธจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้า
มาพิกัดใดเริ่ม
มื้อนี้มื้อนี้มาทางนนทองจ้าพี่น้อง
แรก เข้ามานนทองในเขตบ้านหนองแปนหมู่สามครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเอาไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้า
มาครับ เริ่มต้นเข้ามาดอกแรกแหกมาน
เห็ดไข่จ้า
เห็ดใคร เงืองอยู่ จอมโพนพี่
<laughs>
ตัวนี้สวยงามเฮงเนาะ
จ้า เอาเห็ดไข่อีกนะจ้า เอาเห็ดไข่แล้วก็มาเอาเห็ดหนาแลจ้า เห็ดกอใหญ่จ้า ก็แล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งไข่จ้า
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้า เห็ดผึ่งไข่แล้วก็มาเอาเห็ดกอใหญ่จ้า
ไม้มาตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วน้องหนึ่ง
จ้า
มันนี้มาสายครับ
เอาเห็ดไข่จ้า
เห็ดตะไคร้
เอาเห็ดผึ่งไข่จ้าบัดนี้
เห็ดหยังก็ดอกใหญ่แถวบ้าน
เห็ดไข่ไอวินงามๆเลยจ้าพอดีปิ่งปนเลยจ้าซ้ำนี่
มีจักดอก
สี่ดอกคุณไอวินทั้งปุ่นก็มี จ้า
เกิดอยู่โพนหก
น้องหนึ่งนั่นว่าซ้ำนี่พอดีปนจ้า
โอ้ยกล่องไปบ่ถึง
<laughs> ไปไปเอาทางไหนอีกไอวิน
ออมมาทางนี้ หอมบ่น้องหนึ่ง
หอมแห้งเลยไอวิน
ปีตูมเพิ่น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จูมนี่น้องนึ่งบ่เห็นเนาะจ้ะ
สีก็คือเห็ดไข่นะมื้อนี้เนาะ
จ้า เอาเห็ดเผิงไข่จ้า งามงามจ้างามงาม
ดอกงามๆเพิ่นมาเห็ดเพิ่งไข่
งามเลยจ้า พุ่นน่ะ เอาเห็ดเผิงไข่แล้วก็มาเอาเห็ดเผิงดำจ้า
ใส่ตานี่เห็ดเผิง ตานี่เห็ดดินครับ
เอาเห็ดเผิงขาเตี้ยจ้า เพราะว่าเห็ดเผิงขมิ้นเฮาเนาะจ้า เอาเห็ดเผิงดำอีกจ้าช่วงนี้เห็ดเผิงสิไหวเนาะจ้าน้องนึ่งก็เลยเอาใส่กระตาหน่อยๆเนาะจ้า เอาอีกจ้าเห็ดเผิงดำคือเก่าเนาะจ้า ไม้เดียวกันเลยจ้ากับเห็ดเผิงดำเนาะจ้าเห็ดกอใหญ่จ้าบัดนี้ เอาเห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดเผิงเหลื่อมหรือว่าเห็ดเผิงขาขนเฮาเนาะจ้า
อืมบัด มันต้องบอกกระหูแล้วหนึ่งหนึ่งเหลี่ยมม่วงๆเลย
จ้าดูเห็ดกออีกจ้า เอาเห็ดไข่จ้า พี่ขา ขานางสาวไทยแท้เนาะมื้อนี้
ไข่แล้วก็
เอาเห็ดกอใหญ่จ้า
เอาไม้เฮ็ดนาแลครับบานนี้
จ้า
เห็นแล้วบ่
เป็นไรวิน
แลก็เป็นนาแลเล่มเลยนะน้องหนึ่ง
จ้า
พี่น้อง
ออกหลายมือแล้วเนาะจ้าเนาะ
สองสามมือแล้วครับแต่ว่าก็ ส่วนมากเพิ่นมาไต่เนาะ
จ้า นี่จ้า เอาจูมเพิ่นเนาะจ้าบัดนี้
กันมือมานก็สิเหลือนะน้องหนึ่ง
จ้า
มานไผมานมันคือเก่าครับ น้องหนึ่งเปิด อันนี้ออกถ้า
เปิดใบไม้ออกเนาะจ้า
ไอ้ใดบ่มีพี่น้องเขาก็แนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็ก็มาหาอยู่หากินเนาะยุคเศรษฐกิจแนวนี้
แม่นจ้า ช่วงนี้ก็เอาเฮ็ดหนาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังเกิดก็เอาเฮ็ดนั่นก็ละจ้า
ตามฤดูกาล
จ้า
แต่เห็ดปวกบ่ทันเห็นอยู่เนาะ
จ้าน้องนึงมันท่านหมานเฮ็ดปวกอยู่ปีนี้ จ้า เก็บจ้าเก็บบาดนี่ พอได้อยู่ได้กินพอได้เล่มเนาะจ้า
ถ่ายดอกใหญ่เพิ่นให้เบิ่งนำ
จ้า จ้าเอาเห็ดหน้าเด้ออีกจ้า อ๋อดอกใหญ่ๆแข็งๆตัวนี้เนาะจ้า
ใจละนี่น้องหนึ่ง
ดีดี ไปอีกจ้ะ
น้องหนึ่งเรื่อยๆ
ไปจูมเพิ่นเนาะจ้าบัดนี้ ตัวนี้สงสัยสิแฝดได้วินนาน อยู่ในเลี้ยงกันด้วยจ้า เอ้าหัวหลุด
นี่กัดขาเพิ่น
จ้า จ้างามๆจ้าตัวนี้ พี่วิน พี่มือน้องนึงอีก ยังดอกงามอยู่เนาะ
อืม
นี่ดอกนึง เห็นแต่ขา <laughs> นี่
มาทางอื่นเป็นยังไงเนาะพี่น้องไหวแล้วบ่
<laughs>
เฮ็ดหน้าแล ทางนี้ก็ยังเหลือม เห็นหลายอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า ใหญ่น้ำน้อยน้ำจะหลายรุ่นเนาะจ้ะ ดูงามๆเลยจ้า นี่จ้า นี่เด้ไอวิน นี่งามๆนี่
บ่เห็นเหมือนกัน
เปิดไปตองออกลมปังงาน
หมู่เพิ่นเก็บเป็นหาบแล้วเราจึงมาเห็นเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่เป็นหยังไอวินบ่เป็นหยัง แต่มีให้เก็บเนาะจ้ะ
แต่ส่วนมากดอกตุ้มๆราคาดีนะน้องหนึ่ง
จ้า
ผมปลูกไว้เมื่อวานซ้ำกระดุม นี้
สวยๆเลยจ้าวันนี้เนาะจ้ะ จ้า เก็บเรื่อยๆเลยเนาะจ้ะ
เป็นเสียบๆอยู่น้องหนึ่งวะ
<laughs>
ทางใด
ทั้งพี่ไหลวิน
ตูมๆสวยๆ
จ้า
ก้อนหนึ่งบาน
เป็นกกเป็นกอหน่อยวินเนาะ
แม่น
มันหมานจังสีไข่อยู่ ฝากเต็มตาเด้อ <laughs> เอาหมู่เดียวเต็มตาไปเลยก็ได้ ขอเป็นกำดีขนาดจ้า อ้าวรุดมือแล้วก็มี อีกจ้า จูมเพิ่นเนาะจ้าตัวนี้
คักคักคักมื้อนี้
<laughs> อ้าวจุ่มงามๆจุ่มงามๆ พี่วิน จ้า พี่เอวิน เห็นบ่ <laughs> ข้าใบใหม่ไปจักเนาะ
ยังอีกหลายอยู่วะ
ยังอยู่ จ้าย้ายมาคือเก่าจ้า ดอกใดก่อนเนาะ เดี๋ยวเด้อน้องนึงเอาใส่กระตาคนเอวิน เอ้าแมงกินขาเพิ่น
ใบตองปีนไปพุ่นเลย
เดี๋ยววิน
ตัวน้ำหนึ่งก็บ่ได้เคลียร์เลยครับเปิดเอาเนาะ
จ้าให้ดอกหน่อยเพิ่นใหญ่อีกเนาะจ้ามือใหม่เฮาก็จังมาเอาเพิ่นเนาะจ้า
แม่นบ่ได้มาก็ให้พี่น้องผู้มานำคน
จ้า เก็บเรื่อยๆจ้ะเก็บเรื่อยๆหมู่เดียวเต็มตะกร้าแท้ๆมื้อนี้ เอาอีกจ้าเอาอีก เอาดอกใหญ่เพิ่นนำดอกน้อยเพิ่นนำเนาะจ้ะ อีกจ้าจุ่มๆสวยๆ จ้า เปิดไปใหม่ก็เจ้ลมเจ้หัวอยู่บัด
จุ่มนี่คืองามเพิ่นน้องหนึ่ง
นี่รวดเดียวเลยจ้า อ๋อเก็บมาเรื่อยๆจ้ะ
เฮ็ดนาแลออกเบิดนี่แล้วก็สิเป็นเริ่มต้นใหม่บ่ให้น้องหนึ่ง
หน้าน้องหนึ่งก็ว่าท่านหูได้อจ้ะ
นี่อีกน้องหนึ่ง
จ้า
ย้ายไปเรื่อยๆ
จ้ะ จ้าดอกสวยๆขาสูง
เดี๋ยวน้องหนึ่งมีจักดอก
ๆอุ้ยอ้าวหลุมก็มีอ่ะเปิดไว้ตองออกกระหลุมบาดนี่ หลายดอกอยู่จ้าหมองนี้ อ้าวนี่ก็หลายดอกคือกันไอ้พี่
ดอกแข็งๆงามๆเพิ่น
มีหลายรุ่นหลายขนาดเนาะ
แม่น
ต้นเฮ็ดยางเอวิน
นี่ครับลักษณะเห็ดยาง บางหม่องก็สิกินอยู่บ่จักแนวน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
คืออันนี้ออกก็จะเป็นยางเพิ่นครับ นี่นี่นะครับ พี่อีกน้องหนึ่ง
จ้า เลี่ยมไปเรื่อยๆจ้า โอ
หนึ่ง้
ย
หนึ่งเห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บเนาะ
จ้า
หนึ่งจำแจ่วกับลวกคาก็แซ่บคือกันครับ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บคือกันในนี้เนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้าหนึ่งน้ำเพิ่นออกจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็สิออกรสชาติสิหึ่นๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
พี่เอวิน
เงินสำคัญนี่แหละเนาะ
จ้า งามเลย
มันไปแล้วมาเฮ็ดหยัง
อ้าวบ่เป็นน้องหนึ่งซะบ่เนาะหลุมบางอยู่ จ้า ขายาวดีให้หน่อยวินะ
แม่ หมุนอยู่ในพลันตรงนึง
กล่องเขายากเนาะน้องหนึ่งหมุนเอาก่อน
จะเอามาใส่ตาอีกทีหนึ่งครับ
จ้า
ตาใหญ่ขนาดมือนี้เอามาก็ได้ เอาอยู่นอกๆทีนึง
จ้า
ตูม
ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะ
สวยๆ
อืม
เร็วๆเร็วๆ
เดี๋ยวเร็วฝ่าไปหุ่มไหม
เสียงเปลี่ยนตึงๆแล้วเนาะบ้าน
จ้า
มีห่มนี่เก็บกระดึกอยู่นี่แหละห่มเดียวนี่ เห็ดหน้าแล่ เป็นยังเขาคือเห็ดหน้าแล่
น้องนึงบ่หลังเพิ่นแหล่บ่
แม่น
ดี
ทั้งบนเอินเห็ดลังแหล่เนาะ
จ้า
แต่ว่าภาษานักเก็บเห็ดเพิ่นเอิ้นเห็ดหน้าแหล่ก็เลยเอิ้นน้ำเพิ่นครับ พี่น้องหนึง
จ้า
โอ้ย สายกล่องไปนำ
ใช้อีกวินเอ้า
พี่ดิ
ดอกนี้ดอกนึงบ่เห็น
อ่าหามึงอีก
นี่จ้ะ นี่วินนำมาเลยจ้า เก็บเห็ดหน้าแหล้แล้วหันมาทางหลังแล้วจ้ะเห็ดผึ่งขาลายอ้วนๆดอกงามๆเลยจ้ะ งามๆจ้ะงามๆ เอาดอกใหญ่ก่อนแล้วจะไปเอาดอกหน่อยน้ำก้น ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ
มาเรื่อยๆ ผลของการเนี่ยบ่เห็นครับ สายตาเอาเรื่องหนึ่ง
จ้า
บ่ต้องไปเคลียร์มือใหม่มาก็ได้เก็บอีก แม่นปล่อยให้เฒ่าว่ายไปก็มีเสือหลายเนาะน้องหนึ่ง
จ้า เอาอีกจ้าเอาอีก
ยังนี่น้องหนึ่งมา
อุ้ยเห็ดองค์นกตัวนี้ไอ้วิน
อยู่ตระกูลเดียวกันบ่กับเห็ดหน้าแหล้
อืม แม่นจ้า
แต่ว่าตัวนี้รสชาติดีเด้เนาะ
จ้าแซ่บคือกันจ้า
ตูมเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้าเอา <laughs> ถืองาใหม่เนาะ
เห็ดองค์นกหรือว่าเห็ดกอเฒ่า
จ้ะ เห็ดองค์นกอีกจ้า
ตูมที่สมบูรณ์แบบเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
หรือกอเฒ่าแล้วก็
เอาเห็ดหน้าแหล่ต่อจ้า จ้าจุ่มสวยๆอ้าวสองไอ้วิน หัวหลุด อ้าวดอกนี่ดอกหลุดหัวหลุดก็มี
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สำหรับเห็ดหน้าแหล้
เอาอีกจุ่มงามเพิ่นจ้ะ ขาอ้วนๆเลย
จุ่มนี้มีจักดอก
สามดอกจ้า ขาอ้วนดีแฮงเลยจุ่มนี่ งามขนาดนี่ไอ้วินไตใหม่นี่
นี่นะ
นี่ดิ <laughs> ดีคักเนาะ
พี่เอาตัวพี่ไป ที่นี่สอง
จ้าอยู่นี่เห็นสองดอกจ้ะ เอาอีกจ้าเอาอีก
คาดว่านาเลนี่สุดสุดท้ายหรือว่าน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งคิดว่าเด้อ
ก็ยังไข่อยู่มาทันตูมอยู่เนาะ
จ้า
ก็ยัง ถือว่าเห็ดขัดอยู่ครับ
จ้า อ้าวเห็ดกอดอกแรกของเราจ้ามื้อนี้
เกิดนำกันเลยกับเห็ดหน้าแหล้
จ้า
น้องหนึ่งจำผิดครับเก็บมาหลายดอกอยู่ครับ
จ้า <laughs> ลงมือลงเว้นละบ่เนาะ เอา
น้องหนึ่ง
เห็ดระโงกจ้า
จมูกสีแดง
ระโงกสีเหลืองจ้า งามเลยจ้า
เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงยี่สิบสองแล้ว มาเบิ่งเห็ดกันทีเดียวบานนี้ครับบ่ค่อยได้ส่องตาปานใดมื้อนี้
นี่ละจ้าพี่น้องเห็ดหนาแหลของเฮาเนาะจ้ะส่วนมากก็สิมีเห็ดกอเห็ดระโงกสามดอกจ้ะมื้อนี้ <laughs> จ้าเห็ดอุงนกก็บ่หลายจ้ะ
ส่วนมากสิเป็นเห็ดหน้าแหลเนาะ ดอกตูมกันหลายอยู่ครับ
จ้า
กระตาใหญ่เฮานี่ก็ถือว่าเต็มเนาะน้องนึงเนาะ
จ้า
นี่เด้
ตัวนี้มีเห็ดเผือกกับเห็ดรังแหลน้องนึงเก็บมาใส่บางหันจ้ะสองสามดอกเนาะจ้ะ
ครับบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายเบิดซุดอกครับ
จ้า อาจารย์เนาะพี่น้องเฮ็ดของเฮาเนาะจ้ะสำหรับพิกัดมื้อนี้น้องนึงก็พาพี่น้องเข้ามาทางโนนทองเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้ตาใหญ่เนาะจ้ะตาน้อยก็เฮ็ดเผิงบ่หลายปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าเฮ็ดเผิงก็เริ่มวายแล้วเนาะจ้ะเห็ดระโงกก็เห็นอยู่สามดอกเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์จ้ะถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินพาไปหาเฮ็ดหยังแต่ละมื้ออยู่หม้องใดแน่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นะครับ สำหรับคลิปการเก็บเห็ดในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็สิขออำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับโดยบรรยากาศทางกลับบ้านอยู่ป่าสำนักสงฆ์น้องจองของไห้นะครับ ก่อนจากกันนะครับเนาะ ขออำนวยไว้ใจให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยมากำกายครับร่ำรวยเงินทอง สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ